สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ในต่างประเทศก็ต้องจับตาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในรัสเซียและก็ยูเครนนะครับที่กลายเป็นสงครามระหว่าง2ประเทศไปแล้วนะครับขณะนี้เนี่ยมีการประกาศสงครามแล้วก็สู้รบกันนะครับความสูญเสียเกิดขึ้นจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับและล่าสุดนะครับมีข้อมูลว่านักธุรกิจชาวรัสเซียเนี่ยครับประกาศมอบเงิน1ล้านดอลลาร์สำหรับ เป็นค่าหัว นะครับเป็นค่าหัวให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วก็เรียกร้องให้ทหารรัสเซียเนี่ยก่อกบฏเพื่อนำตัวปูตินเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยครับอเล็กซ์โคนานิคินนะครับเป็นนักธุรกิจและอดีตนายธนาคารโพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียนะครับพร้อมบอกว่านี่คือภารกิจทางศีลธรรมนะครับที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือชาวยูเครนซึ่งกำลังถูกรัสเซียเนี่ยส่งทหารรุกรานก่อนโดยปราศจากการยั่วยุ นะครับนายคนนี้เนี่ยนายนักธุรกิจคนนี้เนี่ยเขายืนยันว่าจะมอบเงิน1ล้านดอลลาร์ให้เป็นรางวัลสำหรับใครก็ตามที่สามารถจับตัวปูตินไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย เขาหวังว่าเงินจูงใจนี้เนี่ยจะนำไปสู่การควบคุมตัวปูตินในที่สุดและทำให้สงครามในยูเครนเนี่ยยุติลงได้นะครับ เขาบอกว่าผมสัญญาเลยว่าจะจ่าย1ล้านดอลลาร์ให้กับทหารที่ยึดมั่นในหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและจับตัวปูตินในฐานะเป็นอาชญากรสงครามภายใต้กฎหมายของรัสเซียและกฎหมายระหว่างประเทศ ปูตินไม่ใช่ประธานาธิบดีรัสเซียเพราะเขาขึ้นสู่อำนาจจากการปฏิบัติการพิเศษในการระเบิดอพาร์ตเมนต์ที่รัสเซียจากนั้นก็ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญด้วยการทำลายการเลือกตั้งที่เสรีและกำจัดศัตรูผู้เห็นต่าง ในฐานะที่เป็นพลเมืองรัสเซียและมีเชื้อสายรัสเซียแท้ๆเนี่ยคิดว่านี่คือภารกิจทางศีลธรรมที่จะต้องปลดปล่อยรัสเซียให้พ้นจากความเป็นนาซี ผมจะสนับสนุนความพยายามอันกล้าหาญของชาวยูเครนที่จะยืนหยัดต่อสู้กับพวกแก๊งโจรของปูติน โพสต์ต้นทางของโคนานิคินนะครับมีภาพโปสเตอร์ใบหน้าปูตินพร้อมกับข้อความด้วยครับว่าประกาศจับเป็นหรือตาย ฐานะเป็นฆาตกรสังหารหมู่ โดยโคนานิคินเนี่ยนะครับมีประวัติขัดแย้งกับเครมลินมาก่อนนะครับเมื่อปี 1996 เนี่ยเขาเคยถูกจับในขณะที่พำนักอยู่ในสหรัฐครับเนื่องจากรัฐบาลรัสเซียอ้างว่ายักยอกเงิน8ล้านดอลลาร์ไปจากธนาคาร ในกรุงมอสโก สำหรับเหตุระเบิดอพาร์ตเมนต์ที่เขาอ้างเนี่ยหมายถึงทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อว่าหน่วยงานความมั่นคงกลางของรัสเซียเนี่ยซึ่งปูตินเนี่ยเคยเป็นผู้อำนวยการในช่วง 1998 ถึง 1999 อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดอพาร์ตเมนต์4หลังนะครับในเมืองบุยนัสเมื่อปี 1999 ฆ่าชีวิตคนไปราวๆ300 คน เหตุการณ์ดังกล่าวถูก กล่าวอ้างว่าเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายเชชเนียนะครับแล้วก็เป็นชนวนให้เกิดสงครามเชชเนียครั้งที่2ซึ่งมีส่วนเพิ่มคะแนนนิยมให้แก่ปูตินอย่างมากครับ ล่าสุดศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC เนี่ยมีการประกาศจะเริ่มต้นสอบสวนอาชญากรรมทางสงครามจากการที่รัสเซียเนี่ยส่งกองกำลังรุกรานยูเครนแล้วด้วยครับ ข่าวไวทีวีครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ